วันนี้พามาสงขลาค่ะ ตาต้า จ๊ะจ๋า พิซซ่า
เออตรงนี้ดีกว่า
ปั่นจักรยานเที่ยวเล่นทุกวันเลย บ้านของเด็กๆอยู่ติดกับสนามกีฬาเมืองหลักภาคใต้ พรุค้างคาว
อุ้ยอีกตัวนึงมาแล้วเนอะ
จักรยานเป็นพาหนะคู่ใจวัยเด็ก ฝึกการทรงตัวเพิ่มความยืดหยุ่นไปไหนมาไหนได้ด้วยตนเอง เรียนรู้โลกกว้างค่ะ เด็กๆต้องออกกำลังกายจึงจะมีพัฒนาการของร่างกายจิตใจอารมณ์ รวมทั้งความฉลาดค่ะ
อากาศดีปะ
อากาศดีมาก
บัวก็สวยด้วย
บึงบัวสวย พื้นที่ธรรมชาติ กลางสนามกีฬาเมืองหลักภาคใต้ พรุค้างคาว บรรยากาศดีมากเลยนะคะ เด็กๆจะพาชมสนามกีฬาค่ะ
วันนี้ผมจะพามาชมหอพักนักกีฬานะครับ
ที่นี่มีนักกีฬาทีมชาติมาพักเก็บตัวค่ะ
คนทั่วไปสามารถเข้ามาพักได้ด้วยค่ะ
อาคารที่พักนักกีฬามีตั้ง 88 ห้องเนี่ย สะดวกสะอาดครบครัน เป็นที่พักเป็นที่ฝึกซ้อมเตรียมความพร้อมให้นักกีฬาและทีมงานสุดยอดฝีมือค่ะ สนามกีฬาเมืองหลักภาคใต้พรุค้างคาว ปรับปรุงพัฒนาเป็นระยะระยะเพื่อให้เป็นมาตรฐานสากล รองรับนักกีฬาและประชาชนทั่วไป นี่เป็นศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาให้บริการฟิตเนส เปิดทุกวันเลยค่ะ ยกเว้นวันอาทิตย์ ตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 2 ทุ่ม ใครสนใจมากันได้เลย มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอำนวยความสะดวกต่างๆด้วยค่ะ
ตรงที่มันกว้างดีครับ พี่เขาแนะนำดีมากครับ
มีเครื่องเล่นหลากหลายค่ะ
ชอบออกกำลังกายเพราะทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ
สนามกีฬาภูค้างคาวมาเดิน มาเล่นมาเที่ยวได้ค่ะ
มาเลยครับ สนามกีฬาพรุค้างคาวยินดีต้อนรับครับ
ขอสนับสนุนพื้นที่ออกกำลังกายดีๆเช่นนี้ หากเด็กๆรักการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ จะส่งผลดีต่อสุขภาพกายใจไปตลอดชีวิต แข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วย มองหาสนามกีฬา พื้นที่ออกกำลังกายใกล้บ้านกันนะคะ บนเส้นทางสายกีฬาการแข่งขันคือบททดสอบที่ต้องก้าวผ่าน การแข่งขันมีแพ้ชนะ แต่เป้าหมายที่สำคัญที่สุดคือชนะใจตัวเอง ต้องพัฒนาทักษะศักยภาพแบบไม่กลัวแพ้
เดี๋ยวว่ายเรียงตามความเร็วหน่อย ไป เร็ว
สมาชิกชมรมว่ายน้ำศูนย์ฝึกกีฬาแห่งชาติภาคใต้ มีนัดฟิตซ้อมร่างกายกันที่นี่ทุกวัน สนามกีฬาเมืองหลักภาคใต้พรุค้างคาวจังหวัดสงขลา โดยการกีฬาแห่งประเทศไทย สนามมาตรฐานมีกีฬาหลากหลายชนิด รวมทั้งสระว่ายน้ำค่ะ นอกจากส่งเสริมเด็กครอบครัวและนักกีฬาแล้ว ยังสนับสนุนผู้อาวุโสมาออกกำลังกายด้วย ใครอายุ 60 ปีขึ้นไปใช้บริการฟรีมาว่ายได้เลยค่ะ ชมรมว่ายน้ำศูนย์ฝึกกีฬาแห่งชาติภาคใต้ เน้นการฝึกสม่ำเสมอ ผสมผสานความรู้ทางวิทยาศาสตร์การกีฬา เป้าหมายคือเพิ่มความแข็งแรง ทนทาน กล้ามเนื้อแขนขา แกนกลางลำตัว การหายใจ การจัดท่าว่ายน้ำที่จะช่วยให้สถิติดีขึ้น ลงน้ำฝึกฝนแบบนี้สัปดาห์ละ2 วันค่ะ ไม่ว่าสถานการณ์ไหน หัวใจนักกีฬาสู้ไม่ถอยกันเลย แต่ละคนฝึกผ่านขั้นต่างๆตามลำดับ ลงแข่งขัน สะสมประสบการณ์กันมาก็ไม่น้อย เส้นทางของนักกีฬาว่ายน้ำบางคน เริ่มง่ายๆ อยากสุขภาพดี
เริ่มว่ายน้ำตอนอายุ 10 ขวบครับ ตอนแรกที่ว่ามาว่ายน้ำเพราะว่าร่างกายผมไม่ค่อยแข็งแรงครับรู้สึกว่าตั้งแต่ว่ายมาเวลาก็ค่อนข้างดีขึ้นครับ แล้วก็เริ่มมีวินัยขึ้นบ้างครับ
ตอนแรกก็คิดว่าแบบแข่งเล่นๆค่ะ แข่งสนุกสนุกค่ะ แต่ไปไปมาๆก็จริงจังค่ะ จะทำให้ได้ ให้ไปถึงทีมชาติค่ะ
กีฬามันมีข้อดีหลายอย่างเลยครับทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีวินัย แล้วก็มันต้านภัยยาเสพติดด้วยครับ แล้วก็ได้เจอเพื่อนๆครับที่สนุกที่สุดเลยคือได้ออกกำลังกายพร้อมเพื่อนๆ
การเล่นกีฬาคือบทเรียนชีวิตที่สนุกคึกคัก มีครอบครัว เพื่อน โค้ช คนรอบข้าง คอยส่งเสียงเชียร์ให้กำลังใจ ได้ท้าทายขีดจำกัด พัฒนาศักยภาพ ไม่ย่อท้อ ให้กำลังใจทุกคนค่ะ
วันที่คนไทยต้องส่งกำลังใจให้กันและกัน ส่งต่อกำลังใจ ความแข็งแรงทั้งกายใจ นำพาไปสู่ชัยชนะของคนไทย เพื่อคนไทยแข็งแรง ประเทศไทยแข็งแรง การกีฬาแห่งประเทศไทย
พบกับรายการทุ่งแสงตะวันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ